แยมสตรอเบอรี่ best food หวานชื่นฉ่ำ best food ว้าย <laughs> เกือบหล่นเลย ประมาณนั้นนะคะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห โอเค วันนี้จะมาทำอะไรกันคะ ก็วันนี้ นี่นะคะ มีของใหม่มาโชว์นะคะอืมอะไรอะอะไรอะ
Rhubarb.
Rhubarb and ginger นะคะ เป็นอันนี้เป็นแจม แยม แยมทาขนมปังอะนะคะ แต่ว่า rhubarb นี้นะคะ เสียดายนะคะ นกไม่ได้ไปถ่ายรูปไอ้ต้น rhubarb นี้ให้ดูนะคะ มันเป็นต้นไม้คล้ายๆต้นบอนบ้านเรานะคะ แต่ว่าใบใหญ่มาก แล้วก็มีหนามทั่วทั้งใบแล้วก็ลำต้นด้วยนะคะ แล้วก็ก้านมันด้วยนะ ไม่รู้ว่าเขาเอามาทำเป็น เป็นแจมเป็นแยมแล้วก็เป็นอาหารได้ยังไงนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร เราไม่สนใจเนาะตรงนั้นเรารู้ว่ามันมีผลิตภัณฑ์นี้มานะ เป็นผลิตภัณฑ์ของคนสกอตนี่แหละเนาะค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ามีตราสกอตไลน์สกอต เดี๋ยวน้องจะดูนะคะว่าเขาเขียนว่าอะไรนะคะ Rhubarb and ginger jam ingredients sugar อ่ะไม่เป็นไรนะคะ ingredient ก็คงจะมี sugar เยอะแยะแหละ แล้วก็ rhubarb สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขิง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า แล้วก็อะไรเนี่ยเยอะแยะเลยนะคะ ก็อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ Made in Scotland Mackay's James อะไรนี่นะคะ Mackay นะคะ Mackay จำได้ไหมคะว่า Mac ก็คือนะคะ Mac ก็เป็นสัญลักษณ์ของนามสกุลของคนสกอตแลนด์นี่แหละนะคะ Mac เป็น clan ต่างๆนะคะ เป็น เป็นเผ่าต่างๆในสมัยก่อนนะคะ To make our delicious rhubarb and ginger preserve, we use only the finest chunk of rhubarb and stem ginger. Using traditional open copper pans, the highest quality ingredients and our authentic methods, we ensure rich fruit flavors is every batch and that special homemade taste you expect from Mackay's นะคะ โอเค คาดหวังได้เลยนะคะว่ามันจะอร่อยมากๆ อันนี้เราก็เตรียมมาแล้วก็คือขนมปังทาเนยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทาแยม rhubarb นี้นะคะ แล้วก็ขิง
Rhubarb.
นกก็นกก็ทานครั้งแรกเลยนะคะลองนะคะ มาลองเพื่อผู้ชมเลยนะคะ อืม เพื่อทุกคนเลยนะคะ เห็นไหมคะ ดังป๊อปนี่ไม่ได้กินมาก่อนเลยนะคะ ไม่ได้ลองมาก่อนเลยนะคะ มาดูกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไง
Uh,
เกิดปีหมาปะเนี่ยต้องดมก่อน
um,
อยากดมเหรอลูกอ่ะ ไม่หอมนะ ไม่มีกลิ่นอะไรนะคะ อ่ะ ทาไปเลยค่ะ
มีกลิ่นนิดนึงแต่เกือบจะไม่มี
ใช่ ก็แทบจะไม่มีลูก เรียกว่าแทบจะไม่มีใช่ไหม แทบจะไม่มีกลิ่นเลย อ่ะ มันมีไทย เยอะหน่อยเนาะ เห็นไหมคะทุกคน โอเค ทาปกติเหมือนเรากินแยมสตรอเบอรี่ best food หวานชื่นฉ่ำ best food ว้าย <laughs> เกือบหล่นเลย ประมาณนั้นนะคะ โอเค มาชิมกันค่ะ เดี๋ยวลูกอยากชิมด้วยนะคะ แบ่งให้ลูกนิดนึง <laughs> เกือบไม่ได้กินแน่อ่ะ เอาไป ไป ไปกินในจานนะคะ
ครับ
Daddy ชิมไหม Daddy ชิมไหม Daddy ไม่ชอบขิงนะคะ โอเค มาค่ะ ดูนะคะ
Does it taste? What does it taste like? Ginger?
I haven't tried it, I don't know.
อืม
I'm about to try it.
Daddy it's good. ลูกว่าอร่อยมากๆนะคะ
Yeah, rhubarb a bit gingery.
มัน
It's a bit gingery, is it?
Yeah.
Hmm. Careful.
หวานเบาๆนะคะ แล้วมันก็หอม มันไม่ มันไม่ถึงกับขิงเข้มแล้วก็แต่มันมีกลิ่นอย่างอื่น แต่นกไม่รู้ไม่เคยทายไม่ไม่เคยลอง rhubarb นี่นะคะไม่แล้วก็ไม่รู้จักด้วยเพิ่งรู้จักตอนมาเที่ยวทริปนี้เลยเลยนะคะ ก็เลยรู้มันเป็นยังไงนะคะ โชคดีมากๆนะคะ ที่เอามาลอง อืม อร่อยอะหืม จะว่าไปนะคะเนี่ยแต่ดี อร่อย เป็นของฝากได้เลยอะ
Hmm. Mm-hmm.
อืม อร่อยอะ อืม ได้ดี ต้องชิมแล้ว มาชิมเร็ว อร่อยค่ะ ไม่มีรสชาติขิงเท่าไหร่หรอก หวานๆนะคะ หอมๆ มันจะมีกลิ่นอย่างอื่นมากกว่า <laughs>
Are you joking?
เราจริงๆแล้ว มัน
Jesus, that's just so ginger.
อีกหน่อยครับ
ไม่ลูกยกข้างบนยกหัว เออ
อีกหน่อยครับ
เอาอีกเหรอ อ้าวเห็นไหมคะ
Yeah.
เห็นไหมคะจำได้ไหมคะ นกรีวิวเบียร์ขิงไปนะคะ นี่ อันนั้นอะยังมีกลิ่นขิงแรงกว่าอีก
No.
แต่อันนี้
No.
อันนี้ไม่มีเลย
No.
อันนี้นกไม่รู้สึกเลย แต่เขารู้สึก แล้วลูกบอกจะขออีก เนี่ย ลูกชอบ ใช่ไหมลูก มันมีให้กัดคำหนึ่ง
That's just ginger.
เอาลูกอ่ะคำหนึ่ง
Ginger on toast.
แล้วก็
No, thank you.
ไม่ต้องจับลูก ไม่ต้องจับ คำหนึ่งพร้อม อืม อ่ะ โอ้โห อ้าว เห็นไหมคะ เด็กชอบ หอมเนอะอร่อยออก ทำไมแบบนี้ไม่ชอบอ่ะ
Ginger.
I know, but it's not strong ginger.
Daddy.
It tastes of ginger.
สำหรับนกนกไม่รู้สึก
Read this book, you'll like it.
ขิงเลยนะ คะแต่สำหรับเขาสามีเขาบอกว่า
Which one? Ah. Did you read all of it?
มันเป็นเป็นรสชาติขิงเลย
Yeah.
ส่วนลูกชายนกชอบมากนะคะ
Like all the chapters you read.
ขอเพิ่ม
All of the chapters, really?
อ่า อร่อย
Can you read it to me?
อื ม
No, that'll take forever.
What does it say now?
อร่อยมากๆค่ะ
No, you...
Like all of it?
อื
Yeah.
ม
You read the whole book?
Yeah.
อันนี้แนะนำเลยนะคะ
Hmm?
ถ้าใครชอบขิงแนะนำเลย
Huh?
เพราะ ว่า
There, then the words down here.
นกว่าถ้าคนไม่ได้เกลียดขิงนะคะ ก็แนะนำเพราะมันไม่ได้ แรงเลยค่ะ
Oh, okay. But you read all, all of this, sixty-two.
แต่ คนที่ไม่ชอบอาจจะรู้สึกเนาะอาจจะเซนซิทีฟนิด
sixty-two pages today.
นึงอาจจะรู้สึกได้นะคะ ก็ ลองเลยค่ะ
Dude, that's amazing.
เยี่ยมเยี่ยม อร่อยอยู่ สำหรับนกก็ให้คะแนนเต็มนะคะ
That's so cool.
ให้คะแนนเต็มเลย
Read it.
วันนี้ก็ ขอบคุณมากๆนะคะ นกก็มารีวิวแยมขิงเท่านั้นนะคะ ขิงแล้วก็ rhubarb นะคะ มันอร่อยมากเลยนะคะ นกชอบ นกชอบ ถ้าชอบนะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ดูกันว่าจะมีอะไร มาลองอีกนะคะ
You have to.
วันนี้ ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ